ไปต่อกันที่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีค่ะโชว์ผลงานสุดเจ๋งนะคะด้วยการออกแบบและตัดเย็บชุดจากผ้าไหมไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะเพื่อแสดงในงานผ้าไหมไทยประจำปี 2563 นายศิรเมธ พัชราอริยธรผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีได้กล่าวนะคะว่าสืบเนื่องจากการที่รัฐบาลค่ะได้กำหนดการจัดงานมหกรรมผ้าไหมประจำปี 2563 ไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 10 ในวันที่ 6 ธันวาคมนี้นะคะ สำหรับทางวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีโดยนักศึกษาสาขาคหกรรมศาสตร์ทั่วไปได้รับมอบหมายค่ะให้เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบและตัดเย็บชุดประจำชาติแก่คณะทูตานุทูตกงสุลใหญ่และกงสุลกิติมศักดิ์แก่ประเทศสาธารณรัฐเช็กและบรูไนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับการมอบหมายในการออกแบบและตัดเย็บชุดเสื้อสูทแก่ดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งเป็นประธานการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะนับเป็นโอกาสอันดีที่นักศึกษาของวิทยาลัยจะได้นำความรู้และทักษะวิชาชีพนำเสนอสู่สาธารณชนอีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศด้วยซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์และได้แสดงฝีมือบนเวทีนานาชาติค่ะ
สวัสดีครับในโอกาสนี้ครับถือว่าเป็นความโชคดีของ เราชาวอาชีวศึกษานะครับโดยสำนักงานความร่วมมือ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้มอบหมายให้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นผ้าไหม จาก ศูนย์ศิลปาชีพนะครับซึ่ง ทำให้นักเรียนศึกษาเราได้มีการยกระดับฝีมือนะครับได้พิสูจน์ฝีมือว่า นักเรียนอาชีวะหรือนักศึกษาอาชีวะเราเนี่ยมีฝีมือในการตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งสามารถแสดงออกไปยังสากลในระดับนานาชาติได้ว่า นักเรียนนักศึกษาของอาชีวะเรามีฝีมือที่จะนำผ้าไหมไทยออกไปสู่สายตาโลกว่ามีระดับฝีมืออย่างไรนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีได้รับตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับ2ประเทศก็คือประเทศสาธารณรัฐเช็ก และก็ประเทศบรูไนครับ
ทางด้านนางสาววิมวราวงใหญ่ครูประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีความงามได้กล่าวนะคะว่าเนื่องจากในปีนี้ค่ะทั่วโลกต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงไม่สามารถเชิญดีไซเนอร์จากต่างประเทศมาออกแบบได้ค่ะดังนั้นจึงถือว่าเป็นโอกาสนะคะที่จะเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาไทยได้ออกแบบในครั้งนี้ซึ่งทางวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีค่ะก็ได้คัดเลือกนักศึกษาจำนวน2คนนะคะมาร่วมออกแบบได้แก่นายกฤติเดชวงศ์กฤษดานนท์ออกแบบชุดของสาธารณรัฐเช็กและนางสาวจิรัญญาชัยตระกูลชัยออกแบบชุดของประเทศบรูไนค่ะโดยมีอาจารย์วิมวราวงศ์ใหญ่เป็นผู้ดูแล
ในปีนี้เป็นปีแรกที่นักเรียนอาชีวะของเราได้เข้าร่วมกับ มหกรรมโครงการนี้นะคะผ้าไหมไทย โดยที่การเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะเราจะเข้าร่วมอยู่ในเฟสของการตัดเย็บวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีเนี่ยจะอยู่ในเฟสของการตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับท่านทูต สืบเนื่องมาจากตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดนะคะมาตรการการป้องกันโควิด -19 นะคะโควิด -19 เนี่ยทำให้ดีไซเนอร์ที่ผ่านมาทั้ง 9 ครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ จึงทำให้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ ให้เด็กไทยของเราเด็กอาชีวะของเรานะคะ ใช้เวทีนี้ในการโชว์ศักยภาพฝีมือแรงงานในด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าในการออกแบบเครื่องเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะและการแต่งหน้าทำผมนะคะให้กับ เอกอัครราชทูตซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้จับคู่แล้วกันนะคะจับคู่กับ ประเทศนะคะบรูไนและประเทศสาธารณรัฐเช็กนะคะซึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีของเราเนี่ยเป็นการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้นจึงทำให้ นักเรียนที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยโชว์ศักยภาพในระดับฝีมือแรงงานที่เป็นตลาดแล้วก็มีการ create งานได้อย่างเป็นมืออาชีพจริงๆ
สำหรับแรงบันดาลใจในการทำชุดให้กับสาธารณรัฐเช็กนั้นนะคะทางผู้ออกแบบก็ได้นำแนวคิดจากการศึกษาภูมิประเทศค่ะว่ามีลักษณะเป็นภูเขาแม่น้ำและยังได้รับแรงบันดาลใจค่ะจากอัลโฟนมูคาซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเลื่องลือทางด้านภาพวาดจึงนำวัฒนธรรมและศิลปะค่ะมาถ่ายทอดงานสู่ผ้าไหมไทยที่นำมาจากศูนย์ศิลปาชีพ ในส่วนของชุดประเทศบรูไนนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่เคร่งในศาสนาเพราะนับถือศาสนาอิสลามค่ะดังนั้นชุดจึงมีความมิดชิดและก็ต้องมีความหรูหราประกอบไปด้วยรายละเอียดของชุดประเทศบรูไนที่มีชุดผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียว ในส่วนของส่วนบนเสื้อผ้านะคะก็จะใช้ผ้าไหมลายลูกแก้วค่ะส่วนล่างจะใช้ผ้าไหมลายมัดหมี่ซึ่งเป็นชุดที่มีความมิดชิดและก็ไม่รัดรูปจนเกินไปแต่ยังมีความหรูหราตรงแขนค่ะเพราะปักด้วยด้ายสีเมทัลลิกและลูกปัดปล้องยาวช่วยเพิ่มให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น